同比增长了百分之十二点三六。
จีนกำลังเร่งผลิตบ๊ะจ่างส่งออกแทบไม่ทันนะคะหลังถูกปากชาวต่างชาติทั่วโลก
那么产品呢，覆盖了北美、澳洲等十多个国家和地区。
จนทำกำไรมากกว่า ยี่สิบ ล้านค่ะ
我们的一些新的口味的粽子。
สำหรับชาวไทยเราหลายคนคงคุ้นเคยกับเมนูอาหารดั้งเดิมที่ได้รับวัฒนธรรมมาจากจีน อย่างซมซีหรือบ๊ะจ่างกันเป็นอย่างดีนะคะ เป็นข้าวต้มมัดชนิดหนึ่งที่ทำจากข้าวเหนียวผัดยัดไส้ต่างๆ มีทั้งไส้หมูเค็มกุนเชียงไข่เค็มหรือเห็ดหอม ก่อนจะห่อด้วยใบไผ่แล้วนำไปนึ่งจนสุก เรียกได้ว่าได้รับความนิยมอยู่เสมอในช่วงเทศกาลของชาวไทยเชื้อสายจีน แต่รู้ไหมคะว่าตอนนี้บ๊ะจ่างกำลังได้รับความนิยมในหมู่ชาวต่างชาติจนบริษัทผลิตบ๊ะจ่างหลายแห่งของจีนเร่งทำการผลิตกันแทบไม่ทันเลยค่ะ ตอนนี้มีการส่งออกบ๊ะจ่างมากกว่า สามสิบ รสชาติไปยังปลายทางหลักๆ ได้แก่ออสเตรเลีย แคนาดา สหรัฐอเมริกาและญี่ปุ่น แล้วก็กำลังมีแผนจะขยายตลาดไปยังยุโรปในอนาคตด้วย โดยภายในสิ้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา มีปริมาณการส่งออกบ๊ะจ่างสูงถึง ห้าจุดห้าสอง ล้านหยวนหรือราวๆ ยี่สิบแปด ล้านบาท ซึ่งราคาบ๊ะจ่างที่ส่งออกไปก็จะมีราคาขายสูงกว่าในจีนนะคะ เพราะว่าเขามีต้นทุนการขนส่งทางไกลด้วย
我们的出口额呢已经达到了五百五十二万，
หนึ่งในผู้จัดการของบริษัทผู้ผลิตบ๊ะจ่างยังบอกด้วยนะคะว่า
然后也增长我们的一些新的口味的粽子。
การส่งออกบ๊ะจ่าง ยังต้องคำนึงถึงรสชาติที่ถูกปากคนแต่ละประเทศ เช่น บ๊ะจ่างไส้เนื้อหมูจะได้รับความนิยมในออสเตรเลียและนิวซีแลนด์
同比增长了百分之十二点三六。
ส่วนในสหรัฐอเมริกาที่ผู้บริโภคอาจจะสนใจเรื่องอาหารและการออกกำลังกายมากกว่า
嗯，产品呢覆盖了北美、澳洲等十多个国家和地区。我们的一些新的口味的粽子。
ก็จะนิยมบ๊ะจ่างไส้ธัญพืช หรือไส้แปลกใหม่อย่างเปลือกส้มและถั่วลิสง
因为主要还是一个远距离运输的这个运费，
ขณะที่ภาครัฐเองก็เข้ามาสนับสนุนเรื่องนี้อย่างเต็มที่เลยนะคะ
所以呢，我们出口的粽子比内销高百分之二十到三十左右。
ศุลกากรท้องถิ่นเขาก็มีการเพิ่มประสิทธิภาพการตรวจสอบสินค้า แล้วก็เปิดช่องทางผ่านพิธีการศุลกากรแบบเร่งด่วน เพื่ออำนวยความสะดวกในช่วงที่มีการส่งออกมากที่สุดของทุกปีด้วย นอกเหนือจากการส่งออกบ๊ะจ่างไปยังต่างประเทศแล้ว เขาก็ยังมีการจัดกิจกรรมทางวัฒนธรรมในช่วงวันหยุดอย่างเช่น ช่วงเทศกาลเรือมังกร เพื่อให้นักท่องเที่ยวต่างชาติ มีโอกาสได้เข้ามาสัมผัสกับประสบการณ์การทำบ๊ะจ่าง และประเพณีอื่นๆของเทศกาลนี้ด้วยค่ะ